จ่าชี้เป้าขยกสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศเกมนัดที่ สอง นะครับ ผมลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันเลยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขาชนะ สี่ เกมด้วยกัน แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี ห้าสิบหก คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเพิ่งจะมาชนะได้นะครับโดยเฉพาะนับหากหากจะนะหากจะนับเฉพาะในเกมลีกนะครับเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สอง ประตูต่อศูนย์หลังจากที่ไม่ชนะใครมาหลายต่อหลายเกมนะครับโดยที่ตอนนี้ทางฝั่งของสเปอร์อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะ สาม จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของสเปอร์ชนะไป สอง เกมด้วยกันนะครับโดยที่เกมเล็กแรกที่เจอกันก็เป็นอ่าอ่าท็อตแนมฮอสเปอร์เอาเปิดบ้านเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าลิเวอร์พูลสองสกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง สาม สกอร์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือเรื่องของเกมรับนั่นเองนะครับขออภัยครับปัญหาของสเปอร์คือเกมรับนะครับที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะแม้ว่าวันนี้นะครับพวกเขาต้องการผลเสมอก็เข้าชิงชนะเลิศแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากมากๆเลยนั่นเองนะครับดูแล้วลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่จัดจ้านมากๆโอกาสยิงสองสกอร์มีถึงแน่เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลสองสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสามได้เลยนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลโคอ่าโคปาเดเลนะครับผมไปกันที่คู่ระหว่างเรอัลโซซิดัดนะครับพบกับโอซาซูน่านะครับเรอัลโซซิดัดเจ้าถิ่นนะครับเรอัลโซซิดัดนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆนะครับในช่วงนี้พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วแพ้ถึงสี่เกมด้วยกันโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แพ้โอซาซูน่ามา หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับโดยที่โซซิดัดนะครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนมี ยี่สิบแปด คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่าห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาไม่แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ สอง เสมอ สอง เกมนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซซิดัดนี่แหละครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่โอซาซูน่าตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนนมี สามสิบ คะแนนด้วยกันนะครับในแง่ของ head to head ก็เป็นโอซาที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ทางฝั่งของโอซาซูน่าชนะมา สี่ เกมรวดแล้วนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของโซซิดัดหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรแม้ว่าโซซิดัดจะได้เล่นในบ้านก็ตามแต่แต่โอซาซูน่าพวกเขาก็หวังเหมือนกันนั่นเองนะครับแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยก็ตามแต่ช่วงคู่นี้เชียร์ไปที่โอซาซูน่าคิดว่าเนื้อมาน่าจะไม่แพ้ทางฝั่งของโซซิดัดหรือบุกไปชนะได้เลยนั่นเองนะครับไปกันที่คู่ระหว่างบาเลนเซียนะครับเจอกับบาซ่าบาเลนเซียนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะเสมอสามเกมแล้วก็ขออภัยครับชนะสามเสมอหนึ่งเกมนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ เซลตาบิโก้นะครับผมสองประตูต่อศูนย์โดยที่บาเลนเซียก็ยังคงจมจมอยู่โซนสีแดงอยู่ครับเป็นรองบ๊วยนะครับมีสิบเก้าคะแนนก็เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของบาร์ซ่าห้าเกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นโดดเด่นสุดๆนะครับพวกเขาชนะถึงสามเกมด้วยการเสมอสองไม่แพ้ใครเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาราเบสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยที่ทางฝั่งของบาร์ซ่าอยู่อันดับที่สามนะครับผมมีสี่สิบห้าคะแนนตามหลังทางด้านของเรอัลมาดริดอยู่เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นบาร์ซ่าที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบาเลนเซียไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาร์เซโลนาหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้บาเลนเซียเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกเขาก็หวังผลเพื่อที่จะรักษาโมเมนตัมแต่ทว่าบาร์เซโลนานั้นต้องบอกว่าพวกเขามีเกมรุกที่จัดจ้านเอามากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้การเล่นเป็นเกมเยือนน่าจะค่อนข้าง ฝืดๆหน่อยนะครับผมทางฝั่งของบาร์เซโลนาแม้ว่าคู่นี้เจอกันมาล่าสุดจะถล่มไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งก็ตามแต่มีโอกาสที่บาเลนเซียจะแพ้ไม่ขาดนั่นเองนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่บาเลนเซียคิดว่าน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งสกอร์ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีลิเวอร์พูลโอซาซูน่าและก็บาร์บาเลนเซียครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอดแอดตูนสามสามนิ่มของของตัวอะไรไปก่อนสุดครับ